มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หมู่บ้านเบธเลเฮม ณ บัดนี้
เชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีใจเชิญมาเชิญมาไว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม ขอเฝ้าพระกุมาร ราชาแห่งทุกปี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณ ค่ำคืนนั้นเงียบเหงามีเพียงดาวในนภาที่เบธเลเฮม ไม่มีที่พักสวยงามมีเพียงที่ต้อยต่ำเพื่อเขาและเธอ มารีและโยเซฟได้เดินทางมาแสนไกลสู่เบธเลเฮม ฝ่ายมารีนั้นตั้งครรภ์และเมื่อมาถึงนั้นก็ได้เวลา มีทารกน้อยบังเกิด คือองค์พระเยซู บรรทมในร่างยาคือองค์พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดบังเกิดแล้ว มีทารกน้อยบังเกิด คือองค์พระเยซู ทรงบริสุทธิ์ไร้ซึ่งความชั่วและความบาปเสด็จมาเพื่อช่วยเรา พระองค์ได้มา พระองค์ได้มา ยามราตรี สีหันษา มีราชา มา พระสู จากสาวโพ มาจารีบริสุทธิ์ เป็นกุมาร น่ารัก ที่สุด มาเพื่อช่วยชาวโลกา มาเพื่อช่วยชาวโลกา ยามราตรี แสนดีเลิศ พระเยซู ผู้ประเสริฐ เป็นพระเจ้าเสด็จลงมาบังเกิด ทูตสวรรค์สรรเสริญชูเชิญ เพราะผู้ไทยได้บังเกิด เพราะผู้ไทยได้บังเกิด จงฟังเพลงให้ทูสาวาสาธุการพระเจ้าเบื้องบนพระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ทุกประเทศจงเป็นยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงปืนด้วยใจชื่นเต้นพระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮมเชิญฟังเพลงให้ทูสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน
และอยู่มาคราวนั้นมีคนเลี้ยงแกะคนหนึ่งกำลังเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาของเขามีทูตองค์หนึ่งมาปรากฏแก่เขา และพระสิริของพระเจ้าก็ส่องสว่างล้อมรอบเขา
ในยามกลางคืนข้าเฝ้าแกอยู่ มีทูตสวรรค์ ชื่นชู
ยินดีนักหนา ดีนักหนาเปรมปรีดาเปรมปรีดา จงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้า
มีข่าวประเสริฐกุมารเกิดมาที่เบธเลเฮมนอนในร่างยา
ยินดีนักหนา ดีนักหนาเปรมปรีดาเปรมปรีดา จงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้า
องค์พระกุมารทรงฤทธิเดชาช่วยเราพ้นบาปไถ่จากโทสะ
ยินดีนักหนา ดีนักหนาเปรมปรีดาเปรมปรีดา จงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเมืองฟ้า
ภายหลังมีพวกโหราจารย์มาจากทิศตะวันออกมาเข้าเฝ้าพระกุมาร ด้วยความยินดียิ่งและเขานำบรรณาการอันได้แก่ทองคำกำยานและมดยอบมาถวายพระองค์
เราทั้งสามคือพวกโหราเดินทางไปตามเครื่องบรรณา ข้ามภูเขาห้วยน้ำลำธารติดตามดาราข้างหน้า โอ้ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ น่ เราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้ากันขอนำถึงสว่างสว่าง โอ้ดาวประหลาดดาวอาศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้ากันขอนำถึงสว่างสว่าง
และในเวลานั้นพระเยซูได้จะเดินพรรษาขึ้น พระองค์ได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองให้หาย และกิตติศักดิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าก็เลื่องลือไป
และขาคนง่อยจะมี แรงกำลังจนเขาลุกขึ้น และคนที่ตาบอดจะได้เห็น คนหูหนวกยินได้ ทรงเปิดปากคนใบ้ พวกเรา ทั้งหลายจะสรรเสริญ พระเจ้าจอมพลโยธา อิสราเอล พระเจ้าจอมพลโยธา อิสราเอล ประกาศข่าวประเสริฐ ให้นามพระองค์ชูเชิด พระเจ้าจอมพลโยธา อิสราเอล
เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าเรามีอิทธิฤทธิ์ กระทำการเหล่านี้ได้
ข้าพระองค์เชื่อ พระองค์เจ้าข้า
ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด
ข้าเชื่อ ในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อ ในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์
และคนเป็นอันมากได้ติดตามพระเยซูไป พระองค์ทรงรักษาโรคทุกโรคของเขาทั้งสิ้นให้หาย แต่ก็มีพวกยิวที่จะเสาะแสวงหาโอกาสที่จะประหารพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงบอกว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นบิดาตน อันเป็นการกระทำ ซึ่งทำตนเสมอกับพระเจ้า พวกมหาปุโรหิตและสมาชิก จึงนำทหารมาจับพระเยซูไปตรึงที่กางเขนณภูเขาโกลโกธา
ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลโกธา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบ ทางแห่งโกลโกธา
พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนและถูกฝังไว้ แล้วในวันที่สามพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
เป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ไม่มีผู้ใดเกินพระเยซู ไม่มีผู้ใดเกินพระเยซู ไม่มีผู้ใดเกินพระเยซูพระองค์ทรงชัยชนะ พระองค์เสด็จลงมารักษาบรรดาโรคภัยพระองค์ทรงไว้พระชนเพื่อเราทุกคนรับชีวิตใหม่ในวันที่สามพระองค์ทรงฤทธิ์พิชิตความตายพระองค์ทรงชัยชนะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระองค์ทรงชัยชนะ พระองค์ทรงชัยชนะ พระองค์ทรงชัยชนะ
พระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้ แล้วตรัสว่า
ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งแก่เจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค
ทรงเป็นความหวังใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจ ความรักของพระองค์ มันคงนิจนิรันดร์
ขอเรียนเชิญที่ประชุมยืนขึ้นนะคะเราจะนมัสการพระเจ้า
ทรงเป็นความหวั
พระเจ้าทรงเป็นความหวังใจของเราพระองค์ทรงเป็นความหวังนิจนิรันดร์ของเรา
งใจ คือควา ม หวัง
พระผู้ช่วยให้รอด
ขอ
แต่เพียงพระองค์เดียว
งทุกหัวใจ ความรักของพระองค์ มันคงนิจนิรั
อีกครั้งหนึ่งทรงเป็นความหวังใจอีกครั้งหนึ่งร้องถวายพระเยซูทรงเป็นความหวังใจ
นดร์ ทรงเป็น ความหวังใจ
พระเยซูทรงเป็นความหวังใจของเรา
คือควา ม หวั
เรามีความหวังใหม่ในพระองค์
ง ขอ งทุก
พระเยซูเป็นคำตอบของชีวิต
หัวใจ
ทรงเป็นความสว่างในความมืด
ความรักของพระอ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อยู่ท่ามกลางเรา
งค์ มันคงนิจนิรั
ความหมายของวันคริสต์มาสคือพระเยซูค่ะ
นดร์ องค์พระเยซูคือความ หมายของคริสต์มาสเป็นรักที่เกิดมาเพื่อเธอจะได้พบชีวิต
เปิดหัวใจให้กับพระเจ้านะคะ
เพียงเธอจะยอมเปิดหัวใจ รับความรักที่พระองค์มอบให้ และเธอจะพบคริสต์มาสที่มีความหมา
พระองค์พระเยซู
ย พระองค์พระเยซูคือความหมายของคริสต์มาสเป็นรักที่เกิดมาเพื่อเธอจะได้พบชีวิต
เพียงเธอจะยอม
เพียงเธอจะยอมเปิดหัวใจ รับความรักที่พระองค์มอบให้ และเธอจะพบคริสต์มาสที่มีความหมาย
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ที่ข้าสรรเสริญ พระเจ้า องค์พระผู้ไทย
นมัสการพระเจ้าพระผู้ไถ่ของเรา
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ในวันเฉลิมฉลองในวันที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระผู้ไถ่ของเราทรงพระชนอยู่ท่ามกลางเรา
จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้า องค์พระ ผู้ไทย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องปรบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจพระเจ้ายิ่งใหญ่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาถวายเกียรติยิ่งใหญ่แด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์